ค่ะมื้อนี้ก็สิพาพี่น้องมาเบิ่ง รถหกล้อคันเขาใหม่ที่ป๋าเพิ่นเอาเข้ามานะคะเนาะ เป็นหกล้อสั้นนะคะ เพิ่นยังอยู่หลายคันเนาะจ้ะเนาะผู้ใดสนใจก็แวะมาเบิ่งนำเพิ่นเด้อ ป๋าสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะป๋า
อ่ะ มาไหน
เอา ล้างหน้าไปมื้อนี้
คอยให้คอยนั่งซ้อมเองนะ
อันว่าสิพาพี่น้องมาเบิ่งรถคันเขาใหม่นี่ไหมคะ
เอาเอาเบิ้งก็เบิ้งเอาไปไหนเอาลูกไปลูกโอ้ยลูกสาวคอยนอนทับเกือบ
เดี๋ยวเด้อ โอ้ย ใส่ล่ะลูกสาวเจ้า เจ้ามีลูกสาวอยู่ติโอ้นี่ไง ลูกสาวเพิ่นค่ะเนาะ
เอา เอา สวัสดีครับพี่น้องครับเอา
อ้าว
มากอะ มาเบิ่งกันนะครับพี่น้องเอาโค้งมาทางนี้แล้วก็
มากับเพิ่นท่านได้ล้างหน้าล้างตาอยู่ค่ะพี่น้อง
โอ้ยจะไปบอกเพิ่นบ่บอกเจ้าบ่บอกเพิ่นก็บ่รู้จักเด้ว่าของมันต้องได้แรงนะ
เบิ่งสภาพแล้วมันแม่นน่ะนะ
เอาว่าพ่อพี่พ่อน้องมื้อนี้นะครับ ตรงกับวันที่ 12
ยันบ่จักแล้วบ่จัก <laughs> ฉันก็บ่จำมื้อจำเว้นบ่ได้ดอก
มิถุนา2มิถุนา2566นะครับ
ค่ะ
เอาถึกแมนบ่แมนถือว่าถือกับย่างหัวมัน นะครับนำเอา Isuzu NKR นะครับเอาพี่น้องโดนๆจะได้มาเห็นทีนึงนะครับรถื
ค่ะ อ ม
รุ่นนี้ โดนๆจะได้เห็นทีนึงครับกล้าการันตีเลยว่ารถรุ่นนี้นะครับ
สวยอยู่
บ่มีหลายในตลาดนะครับบ่มีหลายนะครับแต่ก็มีอยู่พ่อให้พี่น้องได้เห็นแต่ว่ารถบ่หลายนะครับเป็น Isuzu NKR นะครับเป็น6ล้อนะครับ6ล้อเครื่อง88แรงนะครับเป็น6ล้อช่วงสั้น
จ้ะ
เครื่อง88แรงความยาว3เมตร20ประมาณนี้นะครับความยาว
เดี๋ยวบอกราคากันป๋าราคาเท่าใดนี่คันนี่
ฮะ ราคาโกตุกเปิดอยู่185,000 บาท
18,500ต่อรองได้อยู่ตัวเนาะ
ต่อรองได้พันชีวา
ค่ะ
เอ้าไอ้เจ้าคือเปิดซ้ำกันกับ110แรง
อืม
4เมตร30ซึ่งมันขั้นหน่อยกว่าเจ้าคือเปิดซ้ำกันเจ้าคือเปิดซ้ำกันจะ
ค่ะ
ฉันที่ซื้อตัวนี้ไปซื้อ110แรง บ่ดีกว่าติกูลงพ้นกับสิวาแม่นบ่เอา
เออๆ มาเบิ่งนำกันเนาะค่ะเนาะ
ครับพี่น้องเป็นผู้บริโภคอยู่ในดุลพินิจของพี่น้องให้พี่น้องพิจารณาเบิ่งเอาว่าพี่น้องมักจังใดชอบจังใดพี่น้องเป็นผู้บริโภคพี่น้องย่อมมีสิทธิ์ที่จะเลือก
จ้ะเหมาะกับงานเนาะเหมาะกับงานก็มาเบิ่งเอา
นะครับพี่น้องให้เบิ่งน้ำกันนะครับอันดับแรกโกตุกก็เปิดไว้อยู่ซ้ำนี่นะครับ
18,500ต่อรองได้อีกเนาะป๋าเนาะ
นะครับ 18 หาสามารถต่อรองพูดจาเว้าคุยกันได้นะครับ
ค่ะ
ให้พี่น้องคือเขาบ่ต่อข่อยก็ลด
เพิ่นเว้าบ่ยากดอกค่ะป๋า
บ่ยากบ่ยากไม่ใช่ปัญหาเอาเรื่องราคาข่อยเปิดกับเปิดส่งเดียดเป็นนั่นละ
เออ
เปิดว่า คือทุกรถทุกคันให้พี่น้องได้เห็นให้พี่น้องนำเสนอก็ต้องมีราคาที่เปิด ราคาที่ปิดอยู่กับพี่น้องพี่น้องเป็นผู้ผมเป็นผู้เปิดพี่น้องเป็นผู้ปิดเอา
ว่าแต่มักนะคะต่อรองได้อยู่
รถคันนี้เป็นรถมือเดียวป้ายแดงนะครับมือเดียวป้ายแดงซื้อเงินสดอีกต่างหาก
อืม จ้ะ
นะครับ
สีคือสีบางแถบป๋าเพิ่น
สีเกิดเป็นรถมาไม่เคยเห็นสียักยานะครับเป็นรถพี่น้องโกตุกเอง
ค่ะอ๋อ
มาจากมหาสารคามโกสุมพิสัยบ้านเดียวกันกับโกตุกเฮงนะครับ
จ้ะจ้ะ คนโกสุมพิสัยเนาะค่ะเนาะรถเพิ่น
ตำบลเดียวกันอีกต่างหากนะครับ
จ้ะ
รถเล่ากระใส่ส่วนตัวเล่านะครับ เอามาปีไก่เนี่ยเอาสั่งลุยน้ำเล่ามาขั้นหนึ่งปีนี้โทรมาอีกเอาไปเห็นมันเหมือนซะกระเทือนแล้ววะนะว่าเคยเท่าเราตาบ่ดีวะนะเอานะครับ
อืม
ให้พี่น้องได้เบิ่งน้ำกันนะครับเป็นหกล้อช่วงสั้นเป็นตัวปี38เป็นตัวสุดท้าย
ค่ะ
ปี38บักสังลุยหน่อยเป็นตัวสุดท้ายนะครับพี่น้องเอามาเบิ่งน้ำกันนะครับสีสันมันนะเกิดเป็นรถมาบ่เคยเห็นสียักเทีย เนี่ยเอาเบิ่งไกลๆเลยพี่น้องนะครับขอบริ้วร้อยกันถลอกปอกเปลือกตามอายุการใช้งานของเราอันนี้คือของจริงนะครับสติกเกอร์เดิมนะครับเป็นรถเดิม
ยังมองเห็น
ป้ายแดงนะครับเอาเบิ้งข้างในห้องโดยสารน้ำกันอันนี้เกียร์กลางปตะกองเอา
ลองดอก
นะครับห้องโดยสารกับประมาณนี้นะครับพี่น้องนะครับ
อืม ข้างในก็สวยดูดีอยู่ค่ะเนาะ
ดูดีไหมนะครับเป็นตะข่อยขายบอ18
ดูดี
5เนี่ยอ๋อ
มีครบทุกอย่างแล้ว
นะครับล่องเบิ้งเนี่ยเอาเนี่ยบอเบอร์เนี่ยเอา นะครับรถใส่ส้นโตอีกตั้งหาก
เบาะก็ เบาะก็งามอยู่ค่ะเนาะ
ห่วยเบาะงามสวยๆแต่ว่าดูท่าทางเราก็สิว่าหุ่มไม้มาเทีนึงอ่ะรถอายุปานนี้เห็นบ่ล่ะ
อืม
นะครับเป็นสติกเกอร์อันนี้คือเดิมเดิมทุกมิติรถคันนี้เดิมทุกมิติ นะครับกล้าเว้าเลยนะครับนี่นะครับ เดิมทุกมิติสีสัน นี่พี่น้องเบิ่งเลยนะครับ สีสันตามนี่เลยครับพี่น้องนะครับ
บาง
ตามนี่เลยนะครับอันนี้ชาร์จแบตไว้ชาร์จแบตไว้รถเล่าบ่เลยแลน
อืม
แบตมันอยากอันนั้นจังไหมมันอยากอ่อนจังน้อยผมก็เลยชาร์จเพิ่มเพราะว่ารถเข้ามาจอดกับบ่ได้แลนคือกันนะครับ
รถเพิ่นจอดเนาะค่ะเนาะ ค่ะ
ขอบกระบะ นะครับขอบกระบะเป็นกระบะ ริมใหญ่
อืม
นะครับตัวนี้เป็นขอบริมใหญ่ นะครับเป็นกระบะริมใหญ่นะครับเป็นคอกไม้นะครับคอกไม้นี่นะสิเป็นไม้ซาดวะ บ่ซาดกระดูล่ะไป
อืม อืม
เสานี่คือสิเป็นเสาไม่ดู ไม่ดูว่ะไม่ดูครับพี่น้อง
โอเค
เป็นไม้ประดู่ทั้งคันตัวเนี่ย เอา นะครับกระบะกระบะได้ผูนี่พี่น้องนะครับรถเราจอดอยู่ในห่มนะครับขัดซี่แห่งงามครับ
ค่ะเพิ่นรักษาดีค่ะคันนี้
นะครับขัดซี่แห่งงามครับจะก็ตาดีบ่ดีล่ะอยู่ในเนียน
เออ
ยุ่งแมงมุมทั้งฉี่หนูข่อยมาเอาน้ำทางออกเมื่อวานนี่
สวยอยู่ <laughs> เพิ่นก็ดูแลอยู่แต่ว่าเพิ่นบ่ได้ใช้ซื่อๆเนาะ
แต่ว่าเราก็บ่มีเวลาเราขายลาบขายก้อยขายก๋วยเตี๋ยวนะครับอยู่ติดถนนเส้น
อ๋อ จ้ะๆก๋วยเตี๋ยวลาวแซ่บตั่ว
นะครับกุดลังอำเภอโกสุมนะครับไปอุดหนุนเหล้าไปเด้อนะครับพ่ออดุล
ค่ะผู้ใดแวะมาก็อุดหนุนได้เนาะ
นะครับไปอุดหนุนเหล้าเนี่ยครับพี่น้องนะครับเอานะครับกระบะกับประมาณนี้งามๆนะครับกระบะพื้นไม้นะพี่น้องพื้นไม้นะครับแต่ยุคนั้น
อ๋อเดี๋ยวเบิ่งกัน
เล่าล่ะเป็นพระเอกอ่ะ
ค่ะ
เอา ปี38เมื่อน่ะ นะครับแกเฟี้ยงแกเข่าปีละเทียเท่านั้นนะครับ
บ่ได้ใช้งานหนักปานใดดอก
รถบ่ได้ใส่งานหนักแหนบก็ยังบ่ได้เสริมนะพี่น้องนะครับคนเขาเจ้ามีเงินเขาเจ้าก็ซื้อมาประดับบารมีสมัยนั้น
อืม จ้ะ
สมัยปี 2538 นะครับ
อืม
เนี่ยนะครับมาเบิ่งน้ำกันนะครับขอบกระบงกระบะนะครับเบรกดีคลัตช์ดีเครื่องดี นะครับ ยางนะครับดอกยางขังนั้นหล้นอยู่หรอกนะครับขังนี่ก็พอใส่นะครับเป็นยาง Bridgestone ทั้ง6เส้นนะครับเป็นยาง Bridgestone ทั้ง6เส้น นะครับถังน้ำมันนะครับ บ่มีห้อยกระแทกกระทันนะครับคัดซี่นี่บ่ต้องห่วงเอาลิ้นเลียกับบ่ของนะครับสติกเกอร์เดิมยังนะครับถังน้ำมันนะครับพี่น้อง นะครับ ทางนี้ก็สิเป็นกองดีเซลกองดักน้ำกองอากาศนะครับอยู่ในตำแหน่งเดียวกันเดี๋ยวฉบับของเขาคือเขาเข้ากือ นะครับพี่น้องเนี่ย
ทางนี้ก็สิประมาณนี้เนาะ
นะครับบ่มีผุ นะครับผ่าสักกะลุงกะลาดคือตัวเก่าหมดครับพี่น้องนี่พี่น้องเบิ่งเลยบ่มีผุเอาเบิ่งอะคัก
เป็นบ่ผุนะคะเนาะ
บ่มีผุนะครับพี่น้องรถสวยๆงามๆนะครับ เนี่ยนะครับว่างบ่ เนี่ยประมาณนี้นะครับ เดี๋ยว
อ่ะ
โอ้นี่น้องห้องรองก็โอ้ยเคยกับปวดเอวปวดเอ็นข้อ อ่ะนี่ครับพี่น้องนะครับเบิ้งรับกัน หน้าคอนโซลนะครับอยู่ครบทุกชิ้นนะครับอยู่ครบทุกชิ้นนะครับเกิดเป็นรถมาบ่เคยแกะนะครับ มองใส่เครื่องเสียงนะครับมองล็อกตรงใส่เครื่องเสียงใส่วิทยุก็บ่เคยแกะเคยถอดเพราะว่าเรา เป็นคนผู้เฒ่าเราบ่ได้มาใส่ใจเลียงสิไปติดเครื่องทรงเครื่องเสียงเอียงดอกครับพี่น้อง
อืมอืม
นะครับสวยงามนะครับรถนี่ นะครับเดิม มึงดูนะครับพี่ ประตู นี่แกบจะมาปันสาวสำหน่อยยืนตรงสวัสดีจ้า
อืม คันนี้ก็แก็บดี
เอานี่แกบดีครับเนี่ยเอาเบิ้งเลี้ยวร้อยนะครับตามสันคมนะครับ
เออ
ปัดนะครับสุดปัดเมื่อครั้งนี้พี่น้องอยากได้รถงามๆเอาไปไว้ถ้าเฮ็ด
เออ
ถ้าจอดเบิ้งซื้อละว่าข่อยมักในส่วนโตเป็นส่วนโตแพงอายานะครับพี่น้องนะครับคมสันคม คืออยู่เดิมมัดทุกชิ้นครับพี่น้องเดิมมัดทุกชิ้นนะครับเบิ้งดูนี่ห้อยจนมันห้อยกระแทก
อืม
สีมันนี่ยังจืดๆยังร่อนออกมาแล้ว
สีบางละ
นะครับพี่น้องอยากเห็นสีไหมแต่จังบอกกันก็ได้นะครับพี่น้องเนี่ยคมเลี้ยวสันตัวนี้กับสันตัวนี้ตรงเลี้ยวเลยครับพี่น้อง
จ้าจ้า อืม
นะครับสันตัวนี้กับสันตัวนี้นะครับคาบดอกระหว่างชิ้นชิ้นต่อชิ้นใส่กันชิ้นนี้กับชิ้นนี้ชิ้นนี้กับชิ้นนี้นะครับบ่มีบิดนะครับตรงเลี้ยวนะครับคมสันตรงเพราะว่ารถบ่เคยแกะรถบ่เคยเห็ดสีเป็นสีเดิมโรงงานนะครับสีเดิมโรงงานนะครับบอกสั่งลุยหน่อย2537ทุกอย่างแก็บจะมามดนะครับปันเสาซ้ำหน่อยมดละมูนี่นะครับแม้กระทั่งฝาครอบไฟเลี้ยวนะครับฝาครอบไฟเลี้ยวยังเป็นของแท้ยังเดิมเป็นตาอีซูซุยังอยู่นะครับ
ค่ะ อืม
ยังอยู่นะครับทั้งสองขันครับพี่น้อง คือเป็นของแท้หมดเลยนะครับกระจกนะครับกระจกมองหลังนี่แต่ถ้าเกิดมาเลยนะครับของเดิมนะครับ
ค่ะ
คือคันพี่น้องกูตัวหายากแล้วนะครับรถสภาพนี่นะครับกูตัวหายากแล้วคันผู้ใดสนจิตสนใจอยากได้ไปใส่ไปสอยนะครับรถงามๆสวยๆตามสภาพแบบนี้นะครับพี่น้องกิงกังมาหากันเอา มาเบิ่งเครื่องยนต์น้ำกัน
ค่ะค่ะ
นะครับเครื่องยนต์น้ำกัน
ให้ยกซอยป่ะปะ
เอาเดี๋ยวค่อยเปิดอันนี้เราค่อยหลังไม่ค่อยดี
เดี๋ยวฉันยกซอยก็ได้บ่เป็น
เปิดประตูโอ้ยอย่ามาบ่าย บ่ายเพราะเอามือมาจับเราเอาเปรียบไปเสื้อ รอว่ากินของง่ายน้ำข่อยน้ำทาว่าข่อยกระซอยนี่มาว่า
เอา
มือนี้มีหลาบมั่วนะ
เออกินลาบงัวนำเนี่ย
มือนี้มีหลาบมั่ว
ยกเลย
อ้าว
ก็บ่หนักปานใดเนาะเนาะ
บ่หนักตัวข่อยเปิดประตูมัน
เออ
นะครับเครื่องแหงคอรอพี่น้องนะครับ แรกเริ่มเดิมที่มันก็เล่ากับบ่ได้คอยทำความสะอาดโกตุมาล้างออกตัวนี้ล้างก็ได้ซ้ำนั่นแหละเครื่องฉีดน้ำมันบ่ดีเครื่องฉีดน้ำมันห่าง
อืม ค่ะ
นะครับ แห่งคอรอแห่งพระบรรดาตักแตนนะครับรถบ่เคยแกะบ่เคยเปิดนะครับพี่น้องนะครับเดิมๆนะครับแม้กระทั่งตั้งวงตั้งว่าวเอียงก็เราบ่เคยเห็นจักเทียรถอ่ะนะครับ รถไม่เคยเฮ็ดไม่เคยทำเอาเดี๋ยวสิสตาร์ท เครื่องให้พี่น้องได้เห็นน้ำกัน นะครับได้ฟังเสียงน้ำกัน เครื่องกับแบบฉบับของรถห่าง นี่เด้อ ตั้งไว้วันยังไง ตั้งเดี๋ยวก็ได้ นี่พี่น้อง บ่ต้องห่วง นะครับ นี่คือเครื่องยนต์ที่ไม่เคยได้แตะไม่เคยเปิดไม่เคยซ่อมเครื่อง นะครับเบิ่งเลยให้พี่น้องได้เบิ่งน้ำกัน รอถอนถุงเงา ผมจำนี่หรอพ่อ เอาหมดเลยกัน นี่
นี่
นะครับพี่น้อง นะครับทั้งนี้ทั้งนั้นให้พี่น้องได้เห็นเพราะเป็นสังเกตเพราะเป็นแนวทางในการตัดสินใจนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับพี่น้องมาลองขับเบิงมาสัมผัสเบิง นะครับมาทดลองขับมาค้ำเบิง
มาลองขับเบิ่ง
สิบปากว่าบ่เท่าหนึ่งตาเห็นพี่น้องนะครับสิบตาเห็นบ่ทอเอามือค้ำ
ค่ะ อืม
สิบมือค้ำบ่ทอเอาลิ้นเลีย นี่สิบ่มักลิ้นเลีย
จักแล้วแล้วแต่คนเด้
เด้
เออ
ว่าโกตุกนี่คันบอกได้เอาลิ้นเลียนี่ข่อยก็บ่ซื้อคือกันเด้ อันแนวจังหนึ่งว่า
เออ
ก๋วยเตี๋ยวก๋วยเตี๋ยว
แม่นอยู่แม่นอยู่
ก๋วยเตี๋ยวตัวจังสิเอาลิ้นเลียได้ นะครับต้องได้สัมผัสต้องลิ้มรสมันสักวัน นะครับพี่น้อง ในราคา
18.5นะคะ
185,000 บาท
ต่อรองได้อีกค่ะ
นะครับเบิ่งดูให้พี่น้องได้เห็นกัน หลังคาครับ หลังคา นะครับสวยๆนะครับอาจจะอนาคตอาจจะ
บางค่ะบางสวยๆเลย
ใส่เหล้าไฟให้ไหม
อ๋อ
นะครับใส่เหล้าไฟให้ไหมหรือสิเป็นไส้หมวกอันนี้ก็
จังมาคุยกันนะคะเนาะ
จังมาคุยกันนะครับพี่น้องก็
จ้า ผู้ใดมักจั่งใดก็จั่งมาคุยกันได้
เสริมร้อนนิดๆหน่อยๆก็พอเฮ็ดให้ได้ก็เฮ็ดให้กันครับพี่น้องเฮ็ดให้บ่ได้ก็คือว่าเฮ็ดให้บ่ได้
ค่ะ
นะครับสามารถ เฮ็ดอันนี้ให้ไฟแน่เฮ็ดอันนั้นให้ไฟแน่นิดๆหน่อยๆนะครับ
ได้
บอกกันคนทุกคนไม่ได้เป็นสั่ง นะครับแต่ว่าผลพ่อเฮ็ดให้ได้ก็เฮ็ดให้อยู่นะครับเดี๋ยวเอาหัวลงกันเจ๊
อืม
เอาหัวลงกันบาทกัน นะครับจอดงามๆยืนล้อๆครับพี่น้องนะครับรับประกันเครื่องยนต์
อืม
นะครับรับรองว่าสวยนะครับรับรองว่าคัดซีนี่
สวยพอใส่อยู่นะคะเนาะ
สวยแน่นอนนะครับยืนงามนะครับ
เอาเบอร์โทรติดต่อป๋า
อุปกรณ์ภายในใส่การได้หมดทุกอย่าง
เบอร์โทรเบอร์โทร
นะครับเบอร์โทรติดต่อนะครับ สนจิตสนใจกิงกลางมาหากันพวกจ่าพูดคุยกับ 0854468176 ไอ 0854468176 ครับพี่น้องนะครับบ้านอยู่อูเซาของโกตุกนะครับอยู่บ้านเหล่าโพหมู่ที่ 5 ตำบลหนองกรุงสวรรค์อำเภอโกสุมพิสัยจังหวัดมหาสารคามครับพี่น้อง
ค่ะ
นะครับสารคามบ้านน้ำบ่ต้องครับเอกสารพร้อมโอน นะครับเอกสารนี่เดี๋ยวโกตุกให้เจ้าของเพิ่นไปแจ้งม.79ให้นะครับไปแจ้งม.79ให้แล้วก็พี่น้องสินำไปโอนณจังหวัดภูมิลำเนาที่ตั้งของพี่น้องผู้ซื้อขายไปผู้ซื้อรถไปนะครับก็สามารถจะโอนได้ทั่วประเทศ
อืม
โอนบ่ได้นะครับ ขึ้นเงินให้มันสุบาท
ค่ะ
นะครับรถบ่ต้องเอามาขึ้นโกตุกนะครับเอาไปเห็นยอป่าเลย
สาธุ
นะครับพี่น้องฟังดีๆนะครับโอนบ่ได้ขึ้นเงินให้มันสุบาทนะ
<laughs> แวะมาเด้อค่ะพี่น้องเด้ อ
นะครับเป็นรถของพี่น้องโกตุกเองนะครับ
ค่ะ หางแท้100%เนาะป๋าเนาะ
เป็นรถห่างแท้100%ตัวสุดท้ายบักสั่งลุยหน่อย 2,538นะครับกับรูปหล่อๆสวยๆนะครับ
ค่ะ โอเค เอา ป๋าเจ้าอย่ายาวเลยข่อยสิฟ้าวไปเก็บเห็ดละโงก
ปี ละเทียได้จังใดมาจังสี่พี่น้องสนจิตสนใจอันผู้ใดเป็นแฟนพันธุ์แท้กะกิ่งกลางมาหากันเฝ้าๆนะครับเอาสำหรับมื้อนี้พอพี่พอน้องไปเพียงสำนีสกอนขอเก้าเข้ามาสวัสดีคร
เห็ดละโงกกำลังออกไหมป๋า เออเอา ค่ะไปัเก็บเห็ดละโงกนำกันเด้อค่ะเด้
บ เอาไปรถจะไปใส่
อ ไปก่อนข่อย <chuckles>